ที่เติมหมึกผิดนะครับ สีแดงนี่ครับ เติมสีน้ำเงินเข้าไปนะครับ ก็เติมเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ วิธีการก็คือนี่เป็น Canon นะครับ G สามเจ็ดสามศูนย์ ถ้าเราเอาไปเข้าศูนย์นะศูนย์เขาให้เปลี่ยนใหม่หมด แต่เนี้ยคือผมก็เอามาทำให้ดูคือว่าถ้ากรณีถ้าเราเติมผิดเนี่ยครับเนี่ยสีหมึกเห็นไหม มันก็จะแบบ น้ำเงินปนแดงนะช้ำๆหน่อย ก็หาขวดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอาสลิงนะครับมาดูด แต่ดีว่าตัวนี้คือ ยังไม่ไหลเข้าตลับหมึกนะครับ ฉะนั้นตลับก็ยังไม่เสีย ก็ดูดแล้วก็ล้างไปเรื่อยๆนะครับ ดูดไปเนี่ย เราน้ำเปล่าใส่เติมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ตอนนี้เพิ่งดูดได้ประมาณเนี้ยนะครับ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ เห็นนะครับว่าตอนนี้น้ำเริ่มเป็นสีขาวแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ล้างทำการล้างมาสักพักหนึ่งนะครับ แต่นี้พอเวลาเรา ดูด ออกมาตัวเนี้ย น้ำจะเริ่มเป็นสีใสนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือดูดให้หมดเลยนะครับ ก็คือวิธีการอย่างเงี้ย แก้ไขได้เองนะครับ ถ้าใครที่ จะจัดการก็คือทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ดูดอย่างเงี้ย อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเนี่ยน้ำ